สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรากลับมาพบกับห้องเรียนครูอ้อยนะคะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการ remove background ออกจากรูปภาพของเรานะคะ ก็ง่ายๆเลยเราก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์ RemoveBG ตัวนี้นะคะ โดยเราสามารถ search หาได้นะคะ ก็ search หาคำว่า RemoveBG นะคะ แล้วก็กด enter นะคะ เราก็จะได้ลิงก์อันแรกตัวนี้เลยนะคะ ที่เป็นเว็บไซต์ที่เราจะไป RemoveBG ของเรา กดเข้าไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ ทีนี้ได้หน้าจอตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไปที่คำว่า Upload Image นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการจะ remove นะคะ background ของเรา เดี๋ยวเราลองเลือกรูปนี้ดีกว่านะคะ รูปนี้เนี่ย ถ้าเห็นแล้วเนี่ย จะมีองค์ประกอบของรูปภาพด้านหลังค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เห็นไหมคะ แต่ว่าเว็บไซต์ก็สามารถที่จะ remove ออกได้หมดเลย โห นะคะ เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปง้อโปรแกรมที่มันทำยากๆเลยนะคะ ก็สามารถตัดพื้นหลังให้เราเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะใช้งานรูปนี้ยังไงนะคะ เราสามารถดาวน์โหลดนะคะ เขาก็จะมีดาวน์โหลดที่เป็น 612 คูณ 408 ใช่ไหมคะ ก็อันนี้เขาพูดถึงว่ามันเป็น good เลยนะคะ ก็คือหมายถึงว่ามันก็พอดีแล้วนะคะ หรือว่าเราจะเอาเป็นแบบ best quality ก็ได้นะคะ เป็นทีนี้ก็แล้วแต่ว่าจะเอาไปใช้แบบไหน ทีนี้การดาวน์โหลดแบบธรรมดา ถ้าเราใช้ Google Chrome นะคะ มันก็จะดาวน์โหลดมาให้เราอยู่ด้านล่างนะคะ ก็คือไฟล์ของเราที่ได้นะคะ จะเป็น .png ไฟล์ เห็นไหมคะ เราก็นำรูปตัวนี้นะคะ เราจะคัดมาไว้ที่รูปภาพของเรานะคะ แล้วก็ paste วางลงไปนะ PNG ก็คือเป็นรูปเป็นพื้นหลังโปร่งนะคะ ไม่มีพื้นหลัง background สามารถนำไปใช้งานได้ทุกอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลอง Copy มาไว้ใน PowerPoint ที่เราเตรียมเอาไว้ เสร็จแล้ววางลงไป เห็นไหมคะ เราก็จะได้รูปภาพที่ไม่มีพื้นหลัง background ของเราเรียบร้อยแล้ว แค่นี้เองค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าใครอยากจะตัดพื้นหลัง background ก็ใช้จากเว็บ RemoveBG ตัวนี้ได้เลยค่ะ